ที่ใดมีทรัพย์ ที่นั่นย่อม มีมิตร ที่ใดมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรืออะไรที่เป็นตัวเงิน ที่นั่นย่อมมีมิจฉาชีพที่เข้ามาหาเราแบบเป็นมิตร คุณสมบัติของคนที่จะโดนโกงได้ ขาดสติ ไร้วิจารณญาณ และใจร้อน ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขายสินค้าใดๆก็ช่าง มิจฉาชีพจะมีทุกอย่าง ก็จะเอามาโพสต์ล่อในราคาที่ ถูกเกินจริง ถูกกว่าราคาท้องตลาดเท่าตัว ไม่ใช่ว่าร้านที่ขายถูกอย่างนี้จะเป็นมิจฉาชีพเสมอไปนะ เป็นส่วนมาก ที่จะเป็นแบบนี้ เราต้องหัดเช็คราคาท้องตลาดด้วยว่าแต่ละร้านน่ะราคาต้นทุนมาต่างกัน สูงกว่ากันมากน้อยไม่เกิน สองถึงสามร้อย มิจฉาชีพจะพูดจาหวานล้อมนำเสนอ พูดจาดีสุภาพเป็นมิตร เพื่อให้เราเคลิบเคลิ้มตายใจ จะเสนอ ของแถมโปรโมชั่นนู่นนี่นั่น ลดราคาได้ตามใจเราเลยอะบางคนนะเห็นแก่ของถูกแล้วอยากได้ถูกลงไปอีก แล้วคนที่ ขาดสติก็ยิ่งหน้ามืดตามัวที่อยากจะแบบได้ตกลงซื้อขายปุ๊บ เร่งรัดโดยอ้างนู่นนี่นั่นอ้างปิดบิลแล้วจะออกไปส่งของแล้ว หรือว่าจะแบบออกไปทำธุระแล้วอะไรเงี้ยเร่งเราอ่ะให้เราอ่ะรีบโอนเงินไป ใช้สติวิจารณญาณในการ ตรวจสอบข้อมูลร้านค้าหรือ ขอบัญชีที่จะซื้อขายน่าเชื่อถือจากไหน โปรไฟล์ Facebook ดูที่โพสต์ หลักๆ คือดูที่คอมเมนต์เขามีความเคลื่อนไหวมีเพื่อนมีอะไรไหม แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการดูในแต่ละโพสต์ของเขาความคิดเห็นแต่ละอย่าง เช็คเครดิตก็แคปหน้าโปรไฟล์ไปโพสต์เช็คตามกลุ่มต่างๆ ขอเครดิตถามเครดิต แต่ถ้าไม่มีจริงๆ ให้แนะนำให้ผ่านกลางกับคนที่มีเครดิตน่าเชื่อถือได้ กรณีที่ร้านค้าหรือผู้ขายส่งรูปภาพเป็นหน้าแชทที่เขาเคยแบบซื้อขายกับ ลูกค้าคนก่อนๆเนี่ยสังเกตดูง่ายๆนะ เวลาเราซูมดู ภาพมันจะค่อนข้างแตกชื่อบัญชี ในสลิปแต่ในแชทอะหรือว่าอาจจะเห็นเราก็สังเกตว่า ชื่อแต่ละ สลิปอะตรงกันไหมแล้วตรงกับบัญชีของ คนที่เรากำลังจะซื้อขายด้วยไหมแล้วไอ้ที่ไอ้บัตรประชาชนบอกว่าไม่มีเครดิตแต่ยอมเอาบัตรประชาชนให้ต่อให้เอาบัตรประชาชนมาก็ทำอะไรไม่ได้โดนโกงก็เท่านั้นอะแล้วมิจฉาชีพก็จะทำมุกนี้กันบ่อยมาก ไม่มีเครดิตแล้วก็ ไม่ยอมผ่านกลางโดยอ้างว่าเคยโดนการโกงเงินหรือว่าการน่าเชื่อถือไม่ได้หรือ รีบใช้เงินใดๆก็ตามแต่ที่จะไม่ยอมผ่านกลางเชื่อได้เลยว่า คนนั้น เปอร์เซ็นต์เพราะไม่มีคนขายคนไหนที่ไม่อยากได้เงินโดยเฉพาะคนปล่อยของมือสองอ่ะเขาส่งเร็ว เขาก็ยิ่งได้เงินเร็วเพราะว่าเขาได้เงินเลยไม่ได้เหมือนเก็บปลายทางอ้างว่า ไม่ยอมผ่านกลางแต่ขอเก็บปลายทางรู้ไว้เลยว่านั่นก็มิจฉาชีพเพราะอะไร เพราะผ่านกลางได้เงินไวกว่าเก็บปลายทางสมมติเป็นคุณอ่ะเป็นคนขายอ่ะคุณต้องการเงินไวๆอ่ะคุณจะผ่านกลางหรือคุณจะปลายทางก็ลองใช้สติวิจารณญาณในการ เลือกซื้อแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของผู้ค้าทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมด้วยนะครับ